บ้านเขาแก้ว หมู่ที่ สิบ ตำบลวังกะทะ อำเภอปากช่อง หมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติและพลังแห่งการพึ่งพาอาศัยกันของผู้คน ที่นี่ทุกครัวเรือนต่างมีความฝันเดียวกัน ฝันถึงชีวิตที่มั่นคง อาชีพที่ยั่งยืน และอนาคตที่ดีขึ้นอย่างเท่าเทียม โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกขคจ คือกองทุนที่เปิดประตูสู่โอกาสทางเศรษฐกิจ ด้วยแนวคิดเรียบง่ายแต่ทรงพลัง คือให้ยืมแล้วคืนและหมุนเวียนสู่คนอื่น ทำให้เงินทุกบาท กลายเป็นพลังที่ต่อยอดชีวิตของคนในชุมชน คุณยายอำนวย เกษตรกรผู้ปลูกฝรั่ง เล่าว่า เงินทุนก้อนเล็กๆ ที่ยืมมาจากโครงการ ช่วยพัฒนาสวนฝรั่ง จากแปลงเล็กๆ สู่แหล่งรายได้ที่มั่นคงของครอบครัว เช่นเดียวกับอีกหลายครัวเรือนที่นำทุนไปต่อยอดอาชีพเกษตร สร้างรายได้หมุนเวียนไม่ขาดช่วงอีกต่อไป จากกองทุนเดียวต่อยอดความสำเร็จกว่า สามสิบ ครัวเรือน ที่สามารถยืนได้ด้วยสองมือของตนเอง คือหลักฐานชัดเจนของพลังชุมชนที่เข้มแข็ง
ค่ะ บ้านเขาแก้ว ตำบลวังกะทะ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งมีครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ครัวเรือนค่ะ แล้วก็มีครัวเรือนเป้าหมาย สามสิบห้า ครัวเรือนนะเราได้รับทุนโครงการกขคจตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ เป็นจำนวนเงิน สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะ
และเบื้องหลังความสำเร็จนี้คือความร่วมมือของทุกฝ่าย คณะกรรมการ สมาชิกกองทุน ภาคีเครือข่าย ที่ร่วมกันขับเคลื่อนด้วยหัวใจเดียวกัน
โครงการกขคจเนาะในหมู่บ้านก็ถือว่าเป็นแหล่งเงินทุนที่ทำให้เราไม่ต้องไปเอาจากที่อื่น สามารถที่เราเอามาต่อยอดเพิ่มเพิ่มต้นทุนของเราได้เพิ่มขึ้นอีกครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพัฒนาชุมชนที่ให้คำแนะนำและก็ส่งเสริมสนับสนุนเกี่ยวกับโครงการต่างๆ
เพราะสำหรับคนบ้านเขาแก้ว ที่นี่ไม่ใช่แค่หมู่บ้าน แต่คือครอบครัวใหญ่ที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน กขคจบ้านเขาแก้ว พลังแห่งการออมและแบ่งปัน สานต่อความฝัน สู่ชุมชนที่เข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากช่อง มุ่งมั่นขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน เพื่อให้ทุกครอบครัวได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง